สวัสดีครับ อยู่กับผมเอจากช่อง Nai A อีกแล้วนะครับ วันนี้เป็น อี พี พิเศษนะครับ เป็น อี พี ที่มาชิมกาแฟนะครับ แต่จะเป็นกาแฟแนว ดริป Slow Bar นะครับ เป็นกาแฟที่ใช้แบบดริปหลายวิธีมากเลย ชื่อร้านที่นี่นะครับ จะชื่อว่า Handmade Coffee นะครับ จะเป็นร้านที่อยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ พอดีผมรู้จักกับพี่เขานะครับ อยู่ที่ถนนหน้าวังนะครับ เป็นร้านเล็กๆ แต่ว่าวิธีการชงกาแฟและสายพันธุ์กาแฟมีหลายสายพันธุ์มากเลยครับ เลยอยากจะให้ทุกคนมาลองชิมกันนะครับ และ อี พี นี้นะครับ จะเป็น อี พี ที่ยาวสักหน่อยนะครับ จะมีการวิธีการคุยกัน การชงกาแฟแล้วสายพันธุ์กาแฟที่เขาแนะนำนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววิธีการเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับผม
More carrots. Don't tear it. More carrots. Where's Garrett?
Vegetables. Vegetables.
Garrett come from the west side. The left side. The right brain drives me insane. Don't lie, don't lie, don't lie to me.
ในร้าน Handmade Coffee นะครับ ร้านนี้จะอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ อย่างที่บอกเลย อยู่อยู่ถนนหน้าวังใช่ไหมครับ อยู่ถนนหน้าวังนะครับ ถ้าใครจะมาลองชิมนะครับ ที่นี่จะเป็นแนวแบบ slow bar นะครับพี่แนะนำชื่อหน่อยครับผม
เอ่อผมชื่อล่าครับ
ชื่อล่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนจังหวัดราชบุรีครับ
อ๋อ แล้วทำไมมาเปิดที่นครปฐมอะครับผม
ก็พอดีว่าบ้านแฟนอยู่ที่นี่ครับ
อ๋อ
มาเปิดที่บ้านแฟน
มาเปิดที่บ้านแฟนใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ใช่ครับ
ครับผม ไปเรียนทำกาแฟมาจากที่ไหนครับผม
ก็มีหลายที่มากเลยครับ
อ๋อ หลายที่มากเลยนะครับผม
ครับ ก็แต่รวมๆแล้วก็คืออ่า เป็นรูปแบบของกาแฟที่เป็นสมัยใหม่แต่จะมีแบบกาแฟที่เป็นยุคแบบ โบราณด้วยแต่ว่าเป็นกาแฟแบบญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อ เป็นกาแฟแบบญี่ปุ่นเหรอครับ อืม วันนี้มีตัวอะไรมานำเสนอไหมครับผม
เอ่อ จริงๆมันอยู่ที่อารมณ์ของลูกค้ามากกว่าว่าตอนนั้นลูกค้าอารมณ์แบบไหน
อ๋อครับ
อืม
แต่ผมได้ยินข่าวนะครับว่าที่ร้านนี้มีกาแฟ special เฉพาะวันเสาร์เท่านั้น
ใช่ครับใช่
อ๋อครับ จะเป็นพันธุ์มาจากทางญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมครับ
เสา ใช่ครับอ่าเป็นวิธีนะครับเป็นวิธีแบบญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อครับ ที่เขาแปะเอาไว้นะครับ ที่ผมถ่ายไว้ก่อนหน้านี้จะเป็นของมัตสึยะดริป แล้วก็มีของคาซึยะดริปด้วยนะครับแล้วมีของจีนด้วยนะครับ
คาเซีย
เป็นของหยินหยางดริปนะครับ
แต่จริงๆของจีนนี่ไม่ได้ไม่ได้ของจีนนะครับวิธีที่ผมแตกมาจากมัตสึยะ
อืม
เป็นดริปหนึ่งครั้งแต่ว่าจะได้กาแฟสองแก้วกาแฟแก้วหนึ่งแบบเออหนักอีกแก้วหนึ่งเบา
อ๋อ
ผมก็เลยแบบเอ๊ะจะตั้งชื่อว่าอะไรดีหนักและเบาผมก็เลยนึกถึงเออความสมดุลมันต้องมีหนักมีเบาก็เลยตั้งชื่อว่าหยินหยาง
อ๋อ อ๋อ ตั้งชื่อเป็นหยินหยาง
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ อ่างั้นผมอยากลองของมัตสึยะก่อนได้ไหมครับ วันนี้
ได้ครับได้ครับมัตสึยะตอนนี้เรามีเมล็ดให้เลือกอยู่สี่ตัวครับเป็นเมล็ดไทยนะครับแต่ว่าคั่ว
ได้ครับผม อ๋อ ไทย
ใช่ครับแต่ว่าคั่วแบบมัตสึยะนะครับเป็นคั่วเข้ม
อ๋อคั่วเข้มแบบมัตสึยะ
ใช่ครับตอนนี้มีตัวนี้เป็น process wash นะครับสามตัวนี้เป็น process dry นะครับมาจากแต่ละแหล่งปลูกของเมืองไทย
อืม ให้เลือกอยู่สี่ตัวนะครับ
อันนี้ดีกว่า
สำหรับผม
ผมเลือกให้
พี่เขาแนะนำนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ
เลอตะโก เลอตะโกเป็นไร่กาแฟอยู่ที่จังหวัดตากนะครับ
โอ้ อ๋อ
เป็นไร่ที่ได้รับรางวัลประกวดสารกาแฟจากประเทศไทยหลายปีแล้ว
อืม
ผมเอาได้สารจากจากไร่มาแล้วเราก็เอามาคั่วแบบมัตสึยะ
งั้นเดี๋ยวผมรอลองชิมตัวนี้หน่อยครับ
ได้เลยครับ
อ่าต้องบอกก่อนนะครับว่าร้านอยู่ติดถนนนะครับ อาจจะมีเสียงรถกวนเข้าไปเยอะหน่อยนะครับ คือติดถนนนี่คือติดถนนจริงๆนะครับ เดินออกจากร้านห้าเก้านี่อยู่หน้าถนนเลยครับผม
เราจะเริ่มเสพกาแฟตั้งแต่การดมเมล็ดที่ยังไม่บด
เดี๋ยวผมขออนุญาตดมกาแฟ ขอเอาแมสออกก่อนนะครับ นิดนึงกลิ่นหอมมากเลยครับผมเลอตะโกใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ Dry process
ไดโปรเซสด้วยโอ้โหหอมมากเลยครับผมครับที่ให้ดม ผมถามนิดนึงนะครับทำไมพี่ต้องตบตอนหมุนเสร็จแล้วนะครับ
มันจะมีเศษกาแฟครับที่มันติดบนเนี้ย
อ๋อจะมีเศษกาแฟที่มันติดก้นใช่ไหมครับ
เรา ใช่ แล้วบางครั้งมันก็จะคาอยู่ตรงเนี้ยเราตบเพื่อให้มันตกมาแล้วแล้วเราก็บดให้มันหมดแค่นี้
อืม
เสร็จแล้ว
ครับผมอันนี้เป็นลักษณะของกาแฟทางเลอตะโกนะครับที่บดเสร็จแล้วนะครับให้ดูใกล้ๆนะครับ
โอ้โห
เอ่ออ๋ออ๋อ มองไม่เห็นนะครับ <laughs> มืดไปมืดไปหน่อยนะครับ <laughs> อืม
มัน
กลิ่นหอมมากกว่าเดิมเลย
เอา ห้า
ว้าว ครับผม
อันนี้เราเรียกว่า dripper มัสยะ
อ๋อ dripper มาซิยาเหรอครับผม
ครับเป็นแค่เส้นลวดแค่นี้ครับ
ขอขออนุญาตนะครับ
ครับผม
ทางร้านเขาบอกว่าเป็น dripper มาซิยานะครับ เป็นเพียงแค่เส้นลวด
เป็นแบบของญี่ปุ่นครับ
อ๋อของญี่ปุ่นนะครับผม จะคล้ายๆที่ของไทยไหมครับที่
ใช่คล้ายๆกับกาแฟโบราณไทย
อ๋อคล้ายๆกาแฟโบราณของไทยนะครับ
ใช่ครับแล้วเราก็จะใช้ dripper ผ้า ซึ่งมีชื่อเรียกว่า funnel funnel drip
Funnel drip เหรอครับ
ครับถ้าแปลเป็นไทยก็คือ ผ้าสักหลาด ผ้าสักหลาดผ้าฝ้ายสักหลาด
ผ้าฝ้ายสักหลาด
ใช่ครับมันเป็นใช้ผ้าฝ้ายแล้วเอามาทำเป็นผ้าสักหลาด ถ้าชื่อทั่วไปเขาจะเรียกกันว่า nail drip เป็นชื่อของชื่อชื่อเต็มชื่อ funnel funnel คือชื่อผ้าตัวเนี้ยครับแต่ว่าเขาจะเรียกสั้นๆว่า nail nail drip
อ๋อ เป็น nail drip ใช่ไหมครับพี่โอ้
ใช่ครับ คนไทยใช้น้อยครับแต่ที่ที่จะรู้จักกันดีเลยก็คือของ ผมพูดพูดพูดชื่อได้ไหม
พูดได้ครับพูดเลยครับพี่
<laughs> จะมีของพี่ปีแอร์พี่ปีแอร์ร้านโฟบิเวอร์ที่เชียงใหม่
อ๋อ
อันนั้นพี่เขาก็จะใช้ผ้า
เดี๋ยว
ผ้าแบบนี้เหมือนกัน
อ๋อครับผมอาจจะ เป็นคนชิมกาแฟหรือกินกาแฟมือใหม่นะครับก็อาจจะ ไม่รู้เรื่องรู้ราวสักนิดหนึ่งนะครับ <laughs> แต่ผมแค่อยากจะนำเสนอนะครับให้รู้นะครับว่ามี ที่แบบดริปกาแฟ พิถีพิถันแบบนี้ด้วยนะครับที่นครปฐมนะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมว่ามายังไงนะครับ ตอนนี้พี่เขากำลังชงแบบเนลดิฟนะครับผม เป็นสูตรมัสยะของทางร้านนะครับ จะเอาให้ผมทานดูนะครับ
รอครับ
รอใช่ไหมครับ
รอ
เออพี่ผมถามหน่อยครับ คว่ำแก้วเพื่ออะไรครับผม
ก็ อันดับอันแรกก็ช่วยรักษาอุณหภูมิ
อ๋อรักษาอุณหภูมิใช่ไหมพี่
ใช่ครับแล้วก็ช่วยรักษาสภาวะข้างในมันให้มันคงที่รวมถึงแรงดันความดันข้างในด้วย
อืม อ่าตัวนี้อย่างที่พี่เขาบอกเมื่อกี้นะครับ คือการเอา แก้วครอบไว้ อันนี้เป็นสูตรใช้แพร่หลายไหมพี่
ไม่
ไม่แพร่หลายใช่ไหมอ่าร้านนี้เขาจะ เพื่อรักษาความดันและอุณหภูมิของกาแฟ นะครับ ให้มัน อยู่ในอุณหภูมิที่พี่เขาต้องการนะครับ พี่เขาบอกว่ารออีกสามนาทีนะครับผมสามนาที
ต้องใจเย็นครับ
<laughs> ที่นี่อย่างที่บอกนะครับ ก็จะเป็นแนว slow bar นะครับ คือมานี่ก็จะได้เห็นขั้นตอนการชงทุกอย่างเลย
เราจะเริ่มเสพเสพตั้งแต่ตอนตอนที่เป็นเม็ดที่ยังไม่บด บดแล้วเราก็จะได้กลิ่นมันแล้วกลิ่นมันเปลี่ยนไปยังไงขณะที่ทำก็จะมีกลิ่นออกมา
อืม
เราก็จะเริ่มแบบอ่ากลิ่นมันเปลี่ยนไปยังไงกลิ่นมันดีขึ้นมีกลิ่นอะไรออกมาเราก็จะเริ่มเสพมันตัวนี้ จนออกมาเป็นกาแฟ
จนออกมาเป็นกาแฟ
ใช่ครับ
ครับผม อ่าระหว่างว่างอยู่นะผมถามนิดนึงครับร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับพี่
เปิดมา น่าจะ ยังไม่ถึงปีนะครับเรา เปิดตั้งแต่ช่วง ปลายปีที่แล้ว ประมาณเกือบเกือบปลายปีที่แล้ว
อ๋อคือคือปลายปีที่แล้วอ่า หลังจากโควิดรอบแรกมั้งใช่ไหมครับ
หลังหลังจากใช่ใช่ใช่หืลังจากเกิดโควิดรอบแรกแล้วก็โควิดกำลังจะหายไป
อ ม <laughs> แล้วก็มาอีกแล้ว
แล้วก็มาอีกแล้ว
สองสาม
สองสาม
ผลตอบรับจากทางลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับกับการที่พี่ ได้มีตัวเลือกให้ทางลูกค้าได้ชิมกาแฟ หลายๆตัวจากที่พี่ไปรวบรวมมานะครับ
ก็ตอนนี้ดีขึ้นครับ เพราะว่า รูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่ที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่คุ้นเคย
อ๋อ
แล้วยิ่งเป็นการทานกาแฟที่ไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลแล้ว ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่คิดว่าโอ้มันจะอร่อยเหรอขมแน่เลย
แต่ของ Slow Bar ที่นี่นะครับ อย่างที่พี่เขาบอกนะครับเขาจะ ทำแนวแบบไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลก็จะเป็นแบบ
กาแฟดำ
เป็นแบบกาแฟดำ เข้มๆเลย เดี๋ยวมาดูกันครับว่ารสชาติของตัวกาแฟเองเนี่ยที่ไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับผม อ่ากาแฟมัตสึยะแบบคั่วเข้มนะครับเดี๋ยวลองชิมนะครับขออนุญาตเปิดแมสนะครับ
ลุงล่ามบอกให้มาขอน้ำร้อนค่ะ
อ่ากาแฟนะครับของมัตสึยะตัวนี้นะครับก็จะมีความขม
เอาเยอะไหม
ในแบบของมันนะครับแต่ว่า ไม่ได้ขมมากนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมขอชิมอีกทีนะครับ มันจะมี ความเข้มข้นที่โคนลิ้นด้วยนะครับที่ปลายลิ้นต้องต้องบอกเรียกว่าปลายลิ้น
หวานไหมครับ
กินแล้วสดชื่นครับ
ได้รสหวานไหมครับ
ได้ครับนิดนึง
ใช่ มีความหวานที่มันติดอยู่ในปาก
ใช่ครับมันจะมีความหวานติดอยู่ในปากด้วยอย่างที่พี่เขาบอกนะครับ อร่อยครับ คือได้กลิ่น ได้กินอยู่นะครับ แต่ผม แยกไม่ออกว่ามันคือรส
คือรส
รสรสของผลไม้อะไร
แล้วก็
อืม
กาแฟมัสยะเวลาทานเข้าไป พอเรากลืนเข้าไปปุ๊บ มันจะมีรสที่มันออกมาหลังกลืนแล้ว
ใช่ใช่
บางครั้งก็จะเหมือนไอ้กลิ่นหอมที่มันหอมขึ้นมาฟุ้งขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นก็จะมีสิ่งที่ติดค้างอยู่ที่ที่ในปากเราบางทีก็อยู่ในลิ้นทีก็อยู่ที่คอ มันจะหอมไปเรื่อยๆซึ่งเป็นกาแฟที่แบบเราจิบ ค่อยๆจิบแล้วก็ทิ้งระยะไปเรื่อยๆค่อยจิบค่อยๆจิบ
อืม
แล้วก็ทานได้ตั้งแต่ เริ่มตอนเสร็จแล้วครับร้อนแล้วก็ปล่อยให้มันอุณหภูมิมันตกไปเรื่อยๆทานไปเรื่อยๆ
พี่เขาบอกว่าค่อยๆชิมนะผม รอสมุดจอกเลย <laughs> ตำจอกเลยครับทางอีสานเรียกเรียกแบบนี้
และความสนุกของการชิมกาแฟยังไม่จบนะครับ มีอีก part หนึ่งนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Nai A ครับ